สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมอะไรวะ <laughs> ลืมชื่อTeamfight Tactics นะครับ LOL เนอะ มาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะมาติดเกมนี้อยู่ด้วยแหละ <laughs> ไหนๆก็จะเล่นแล้วมาอัดให้ได้ดูกันเลยไม่ตัดอะไรเยอะนะครับผมถามว่าแผนผมในวันนี้คืออะไร ไม่ได้วางแผนเลยครับตามยถากรรมก็แล้วกันมาเอางี้ไหมเราได้ตัวอะไรมาเราจะเล่นตัวนั้น เริ่มต้นมาเราได้ตัวอะไรเล่นเราเล่นสายนั้นเลย จะได้ง่ายๆคุณสมบัติอะไรเนี่ยในทุกด่าน จะได้รับสมบัติแบบสุ่ม จากภูสมบัติหลายระดับ เป็นยังไงนะ อันนี้ลงแรงนะครับผม ตัวที่เราได้คืออะไรเนี่ย คาซิกนะครับเป็น Heavenly กับ Reaper Heavenly น่าจะง่ายกว่านะครับโอเคเราจะปั้นทั้งสองทางเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวท้ายเกมเราอาจจะไปปรับเปลี่ยนนิดหน่อย เราได้มาในส่วนของยาสุโอะกับ กาเรน ไม่ค่อยเข้าคู่กันเลยแฮะสามตัวนี้ <laughs> เอานี่มาก่อนแล้วกันนะ ดาเลียสนะครับมายืนหน้า ได้จันหน้ามาเหรอ โอ้ยาสึโอะ2ดาวพอดี เอามายืนคู่อันนี้จะได้ duelist นะครับผมเพิ่มอะไรเนี่ย โอ้เดี๋ยวนะหน้าผมมันไปบังอยู่ สักครู่สักครู่เดี๋ยวผมขอย้ายหน้าตัวเอง ขึ้นมาข้างบนก็แล้วกันจะได้ไม่บังอยู่ตรงนี้เลย <laughs> Duelist มันจะได้ stack 12 ครั้งครั้งละ 5% จะทำให้ตีเร็วขึ้นนะครับจริงๆผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ผมเป็นสายแบบสนใจดาวตัวละครมากกว่านะครับยิ่งแบบตัว 3-4 บาทดาวเยอะๆอาจจะโหดมากเลย มีอะไรให้เลือกบ้างเนี่ย โอ้ยเกรด C เกรด D เอาอันนี้ก็แล้วกันได้ชิ้นส่วนเพิ่มแบบสุ่ม3รอบนะครับ อุ้ย Heavenly มาแล้วนะครับผม
Strong Nico coming through.
ขายไป ขายไป อัพเวลแล้วครับแล้วก็เอาตัวนี้ลง เลยได้ Heavenly มา2ตัวแล้ว คลาสสิกติด cri 10% เพิ่มขึ้นแล้วก็นีโกะได้เลือด60หน่วยนะครับผม unit Heavenly จะได้รับมากขึ้น 70% ไม่ค่อยเข้าใจ <laughs> ไม่ค่อย get อะไรคือโบนัส 100% ไม่แน่นะผมอาจจะได้ที่1ก็ได้อะ เกมนี้ขอให้ได้ติด1ใน4ครับ rank จะไม่ลด หลังนอกนั้น rank ลดหมดเลย1ใน4โอเคเราจะไม่หวังมากเราที่4ก็ยังดี นี่เราไม่แพ้นะครับ เราชนะเนาะ เอาล่ะผมจะใส่ของกันเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวอะไรเนี่ย ยืนในแอ่งน้ำเพื่อคอยจับปลา โอเคครับ มันจะมีบ่อน้ำมาเนี่ยเราจะต้องวิ่งไปแตะนะครับปึ๊บ ยิ่งเราแตะได้เยอะสมบัติพวกเราก็จะได้เยอะขึ้นนะครับผม เอาแล้วทุกคนช่วยกัน ช่วยกันเหยียบ คิดซะว่าเหมือนดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ <laughs> ผมจะไม่ตัดแล้วขี้เกียจมากเลยอ่ะ คือค่าเฉลี่ยคือคนดูไม่ถึง1 นาทีแล้วกดออกเลย ผมไม่ตัดแล้วนะงั้นอ่ะ ให้ดูกันยาวๆเลยครับ
As you wish.
ฟังเสียงผมบ่น <laughs> โอเคได้นี้เพิ่มเนาะ เราได้คลังสมบัติใหญ่มา เราควรจะเน้นแท้งก่อนนะครับ แท้งนี่สำคัญมากเลย เราใส่ยาสุโอะไปก่อน ของชิ้นนี้นะครับ เราจะต้องไม่เอาตัวอะไรมาอยู่ติดมันนะครับ เราจะได้เลือดเพิ่ม 600 หน่วย ส่วนของพวกนี้ที่จริงเราควรจะใส่ได้แล้วนะ เดี๋ยวหาทางผสมก่อน เอาอะไรดีเนี่ย คิดไม่ทันแล้ว ยาสึโอะเดี๋ยวเราค่อยขาย เราจะใส่พวกของแท้งอะไรให้มันก่อน อันนี้ก็จำเป็นนะครับ มันจะได้รับ damage น้อยลง 10% หรือเปล่า ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ฮิวรอบๆด้วย มันทำให้อึดขึ้นนะครับ นี่ชนะอีกแล้ว อุ้ยเรายังไม่เสียเลือดเลย ยอดเยี่ยม โอ้ ได้ Heavenly เพิ่มอีกหนึ่งนะครับ กดมาก่อน โอ้ สบายครับ รอบนี้น่าจะไม่แพ้เนาะ เรามีของใหญ่ทั้ง2ชิ้น อุ้ยแต่ว่ามันมีนีโกะ2ดาวนะครับ นีโกะ2ดาวมันเป็นตัว2บาทอะดีมันโหดกว่า โอ้ สงสัยไม่รอดแน่เลย และนีโกะมันฮิวได้ด้วยไง นี่ไงเรียบร้อย <laughs> ไม่ไหวนะครับ ล้มแท้งมันไม่ลง นี่มันก็ฮิวขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ยอมตาย โอเค แพ้บ้างก็ได้ เราต้องเก็บเงินไว้นะครับ เราจะได้ดอกเบี้ยเนาะสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนะครับผม ผมจะดอกเบี้ยแบบว่าพยายามเก็บให้ได้50บาทครับ จะได้ดอกเบี้ยเรื่อยๆเลย ในนี้มี Heavenly ไหมเนี่ย ไม่มี เอานี่ก็ได้ เราจะได้3ดาวพอดีครับ เอ้ยไม่3ดาว 3ตัวกลายเป็น2ดาว มันอยู่สายไหนเนี่ยไอตัวนี้ Invoker กับ Dragon Lord เหรอ โอ้ไม่ได้ใช้เลยอะ
By your command.
โอ้ Heavenly เพิ่มมาอีกแล้ว เราจะเอาไว้นี้ลงแล้วกันนะยาสึโอะ bye bye แล้วก็ใส่ของแท้งให้นีโกะนะครับ ทีนี้มี Heavenly ตัวไหน ตัวนี้รออยู่ อัพไปเลย ลง โอเค Heavenly ครบ3ครบ4เอาไม่ใช่เหรอ1 2เอาก็ยัง3อยู่ <laughs> จำผิด
<laughs>
อันนี้ใส่ให้เจนน่าได้นะครับ เจนน่านี่ไงมันแนะนำอยู่ ดาบนี้จะได้ตี stack ตีเร็วๆนะครับ จะได้แบบ ช่วยเพิ่มเกราะเพิ่มโล่ให้เพื่อนได้ด้วย มีประโยชน์มาก เอาไว้ยื้อแทงนะครับ สวย โอ้โห มันหนี มันหนี เยี่ยม เราใส่ดราก้อนลอร์ดยัดไปได้นะครับเนี่ย ใส่ดราก้อนลอร์ดยัดไหม เอาดูเอลลิสออกไปก่อน นี่แบบนี้ดีกว่านะครับดราก้อนลอร์ด มันช่วยอะไรอ่ะ หลังจากผ่านไป8วิ มังกรจะจู่โจมในสนาม ก็คือเหมือนกับมีอุกกาบาตลงนะครับ มอบความเร็ว โอเคได้อยู่ มอบความเร็วการโจมตีให้ 12% โอ้ ฝั่งเขามีแต่ตัว1ดาวนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหา น่าจะไหวแหละ โอเค สบายๆครับ เรามีแจนน่าช่วยบัฟเกราะให้ สวย
And you thought it was
มีอันนี้มา
Stand back! Big strong Nico coming through!
โอเค ผมจะพยายามเก็บเงินไว้นะครับ งั้นเราเล่นเป็นเฮเวนลี่กับ ดราก้อนลอร์ดไหม แล้วเดี๋ยวค่อยแบบเอา สายอื่นมาผสมสักตัวหนึ่ง โอเค งั้นรีปเปอร์ผมไม่เล่นแล้วกันนะ เราจะเล่นเฮเวนลี่กับดราก้อนลอร์ดก็แล้วกัน เปลี่ยนนะครับ ตามสถานการณ์ <laughs> จริงๆอามูมูมันโหดมากเลยนะครับ รอบนี้อ่ะ มันแบบว่ามันยื้อได้นาน แต่ว่าเราไม่ได้เล่นไง ขายทิ้ง
And you
อันนี้ก็ขายทิ้ง ขายทิ้ง โห ได้ดาบมา3อัน ยังไงล่ะเนี่ย
Your ancestors will fear.
โอ้ อันนี้ผสมได้ อุ้ยไหวไหมเนี่ย ของแข็งนะเนี่ยรอบนี้เราเจอกับที่1เหรอ อุ้ยเจอกับที่1นะครับ โอ้โห เละเลยครับ โดนกระทืบ <laughs> โดนปั่นผลไม้ ที่1โหดจังอ่ะ มีแท้ง3ตัวเลยนะครับที่1สงสัยเราจะต้องออกของพวกละลายเกราะแล้ว แต่ยังออกไม่ได้นะครับ ไม่มีของ โอ้อันนี้น่าสนใจนะครับ ทุกรอบไอเทมที่ผมดองเอาไว้มันจะเปลี่ยนใหม่ยกเว้นไอนี่นะครับ ไอเขาเรียกว่าอะไรตะหลิว spatula นะครับเปลี่ยนไม่ได้แต่อันอื่นจะเปลี่ยนได้หมด ก็ถือว่าดี อันนี้ใส่ได้นะนี่ดีกว่ากันเวทแล้วก็เพิ่มเลือด 5% ทุกๆ2วิด้วย จะได้อึดขึ้นมาหน่อย รอบนี้น่าจะสบายอยู่นะ ไหวแหละไหวแหละแต่ไอ้นี่มันจะโหดมากเลยนะครับท้ายเกมอิบาสเนี่ย มันจะปาเร็วมากแต่ตอนนี้มันยังดาวเดียวอยู่ไง <laughs> สบายอยู่สบายอยู่ เฮ้ยไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย ไหวไหมไหวไหม เฮ้ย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  เฮ้ย เอ้ยเกือบ โอเคชนะชนะ
What? And you thought it
คิดซะว่าเหมือนเล่นหมากรุกเลยนะครับเกมนี้ <laughs> โอ้ได้อะไรเนี่ย สังหารศัตรูจะมีโอกาสได้รับ50มีโอกาส 50% ได้1ทองหรือว่าเมื่อเราถูกสังหารเราจะมีโอกาส drop 1ทอง เรามั่นใจไปเลยว่าเราจะต้องฆ่าเขาได้เยอะกว่าที่เราจะตายเอง โอเค อันนี้ผมเอาเวทตีก็แล้วกัน ติดคริ อ๋อลืมบอกไปเผื่อคนยังไม่รู้ หมัดที่ผมออกนะครับสามารถ skill สามารถติด critical ได้ ประมาณนั้น จะได้แรงขึ้นไปอีกแล้วครับ ได้ไหม เสียวอีตั๊กแตนมันจะมาหลอยหลังอ่ะ โอเคตั๊กแตนตายก่อนไว้แหละไว้แหละ อุ้ยอะไรเนี่ยโซรกะอุ้ยตัว3บาทนะครับแต่ว่ามันกลายเป็น2ดาวมันเลยกลายเป็น8บาท ข้าไม่แพ้หรอก
And you thought it was just a harmless
เฮเวลลี่ตัวอื่นไม่ออกเลยนะมันมีผลอย่างนี้ด้วยนะครับผมไปอ่านมาคือถ้าเกิดคนอื่นแบบว่าเล่นสายไหนเล่นตัวไหนเยอะๆโอกาส drop มาในหน้ากระดานเรามันจะไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าเป็นไปได้อย่าไปเล่นสายซ้ำกับชาวบ้านนะครับ อันนี้เป็น trick เลยซึ่งผมก็ไม่ได้ดูหรอกว่าชาวบ้านเล่นอะไร อะไรดีเนี่ย ดาบอะไม่รู้เหมือนกันผมเอาตัวแพงสุดไว้ก่อนนะครับเวลาเราขายเราจะได้4บาท แต่ของอะมันจะเปลี่ยนได้อยู่แล้วเพราะว่าเราเอา augment เปลี่ยนของมา โอเค กลายเป็น2ดาว ตอนนี้มี 72 บาทแล้วผมจะปั๊ม เวลนะครับเราจะได้ลงตัวเพิ่มได้อีก1ตัวแล้วก็โอกาส drop ที่ตัวที่ราคาแพงขึ้นจะมีมากขึ้นนะครับตอนนี้ก็ โอกาส drop ตัว4บาท 5% โอ้น้อยมาก <laughs> น่าจะไม่แพ้นะ ไม่น่าแพ้หรอก ถ้าแท้งยังยืนอยู่ไม่น่าแพ้ แท้งไหวแท้งไหวแต่ตัวนี้มันจะตีไวขึ้นเรื่อยๆอะดิ อีอะไรเนี่ยคินเดรด นี่ศัตรูตายโอกาส 50% drop ทองเอ้ย แย่แล้วมันตีตัว damage เราโอเคได้ พ่นน้ำ
Just a harmless breeze.
พูดมากคอแห้งกินน้ำแป๊บ ทำไมมีแต่ตัวซ้ำๆออกมาหน้ากระดานผมอะ ตัวใหม่ๆไม่มีเลยนะตัว4บาทอะไรเงี้ยไม่ออกเลย ข้อเสียของ Heavenly คือมันไม่มีตัว4บาทเลย มี1บาท2บาท3บาทแล้วก็ข้ามไป5บาท ซึ่งหายากมากเลยนะไอ้วูคองนั่นอะ อุ้ย โอ้ไหวไหมเนี่ย ไหวไหม ไหวไหม นิดนึงไอ้นิดเดียวไม่ไหวนะครับ <laughs> ยังที่2อยู่ไม่เป็นไร ตัวผมชื่อโดราเอมอนนะครับ มันพิมพ์ไม่เอกไม่ได้ก็เลยเป็นมอนซะ ออกชิ้นนี้ก็แล้วกันนะครับ มันทำอะไรได้แล้วทุกๆ5วิพลังเวทจะได้เพิ่มขึ้น30หน่วยนะครับก็คือ10วิ60เพิ่มไปเรื่อยๆถ้าเรายื้อนานนะ อุ้ยได้กระโปรงมาแล้ว เอาละเราปั้นเฮเวนลี่เลย อ๋อผมรู้แล้วโบนัสคืออะไร คือ base พื้นฐานครับถ้าเราเอาตัว Heavenly ลงได้เราจะได้คุณสมบัติเห็นไหมมอไฟเกราะบวก8นิโกะเลือด60นะครับยิ่งถ้าเราตัว Heavenly เยอะมันจะ บวกไป 125% ถ้าเรามี7ตัวเราจะได้ 200% เลยนะครับ 200% มากขนาดไหน ก็ คิสายา damage ตอนนี้ 10% นะครับถ้า7ตัวก็ คูณ2ไปเลย โอ้ก็ได้เอ้ยไม่คูณ2ดิหรือว่าคูณ3วะผมไม่แน่ใจ อาจจะคูณ3ก็ได้นะ 100% เป็น1เท่า 200% อาจจะเป็น3เท่าหรือเปล่า งงแล้ว หัวผมแบงค์ <laughs> เอาแย่แล้วลืมมัวแต่คุยแพ้วะเนี่ย อุ้ยลืมซื้อตัวนี้ด้วย เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวแป๊บทีละอันนะ โหได้สัญลักษณ์ Heavenly เพิ่มอีกเอาโอ้โห Heavenly เรามาเยอะมากครับตอนนี้ อุ้ยตัวนี้เราได้มาเป็น2ดาวเลยเหรอ มันเก่งมากเลยนะครับอีโซอี้เนี่ย แล้วก็เราก็ใส่ Heavenly ให้เขาเลย5ตัวทีนี้เราจะปั้นไม่ยากแล้วนะครับ อะไรไม่จำเป็นขายไปก่อนนะ ขายไปก่อน เชียร์ประมาณนี้นะครับ เรามีเงินอยู่91บาทแล้ว ผมจะยังไม่สุ่มก่อนนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมจะเก็บเงินอีกนิดนึงแล้วผมจะปั๊มเวลให้เป็นเวล8มันจะได้มีโอกาสตัวโหดๆจะได้โผล่มาบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้น่าจะยังยืนอยู่นะ ใส่โซอี้มาด้วยแล้ว แถมได้คุณสมบัติไอ้นี่เพิ่มด้วยนะครับนี่เพิ่มพลังเวท20หน่วยให้กับทุกตัวบนกระดานเราเลย สบายสบาย <laughs> ชิลเลย เยี่ยม เยี่ยมกู๊ดเยี่ยมกู๊ด ปากผมแห้งอีกแล้วอ่ะ โอ้ยนีโกะ3ดาว ว้าว ไหวไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ ฝั่งเราตีแรง โอ้โหโอ้โห ไม่ไหวครับ ฝั่งนู้นใส่ของเยอะมากเลย เฮ้อ <laughs> สู้ไม่ได้ ไม่เป็นไร แค่ได้ Heavenly อีก2ตัวครับทีมเราจะไร้เทียมทานแล้ว มีไม่ได้ Heavenly นี่ไงโซลากะมีตัวหนึ่งครับมีคนแย่งปะเนี่ยอย่านะตัวเนี้ยอย่านะอย่านะ อย่าโอ้โหนึกว่ามันจะเอา อย่าไปหยิบตัวอื่น เออสวยมันอยู่ตรงหน้าเราพอดี เรียบร้อย งั้นผมจะ เพิ่มเวลเลยก็แล้วกันนะครับมันไม่เกิน50บาทไงผมยังได้ดอกเบี้ย5บาทก็คือมันตันแค่5บาทเนาะ รักษาไว้นะครับอย่าให้ต่ำกว่า50โอ้ รู้สึกว่า ฝั่งตรงข้ามนี่จะโหดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ แท้งตัวเดียวอาจจะไม่อยู่แล้วต้องเอาแท้ง2ตัว ได้ไหมเนี่ยผมไม่ไหว ไม่ไหวครับ ผมควรจะเอาโซลากะลงไปสิ ลืม เราต้องเอาโซลากะลงไปสิเราจะได้เฮเวนลี่อ่ะ แล้วผมเอาอะไรลงไปเมื่อกี้เนี่ยโยเนะกลับมาลูกมา ขายเลยกันไม่เอาแล้วกบขายไปเลย อุ้ยมาแล้วนะครับ เอานี่เลย อัดหนักนะครับอัดหนัก อันนี้หมวกนี้นะครับก็โบนัสความเสียหายนะครับเพิ่มอีก 20% เลยเวทเฮ้ยไม่ใช่เป็นเวทเหรอ ทุกความเสียหายเลยนะกายภาพก็ได้แต่ว่าเราจะได้เวทมา50หน่วย อุ้ยนี่ผมร่วงมาที่5แล้วเหรอ ไม่ได้แล้วผมต้องทำอะไรสักอย่างนะครับเนี่ย มีเลือดเหลือเยอะเอาไว้ปลอดภัยกว่า ได้แหละเราใส่ของให้โซอี้แล้วเนอะ มันก็ช่วย damage เพิ่มขึ้น <laughs> โอ้โหเรียบร้อยนะครับตุย <laughs> ไปแล้ว1คน เราเป็นคนสังหารซะด้วย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับผมจะเอา อันนี้ลิเลียน่าลงมาแทนอันนี้นะครับ นี่แล้วก็ใส่นี่แทนเพราะว่าเราจะได้สถานะ Invoker เพิ่มขึ้นด้วยแถมเป็นตัว4บาท เป็นสายเวทด้วยไง ได้อะไรไหมเนี่ย โอ้เราไม่ได้ใช้อ่ะขายเนาะ เอาขายไปขายไป ปั้นไดอาน่าแทงก็แล้วกันแต่ว่าโอ้เดี๋ยวผมเอาโซลากะไปยืนหน้าเลยเหรอ จะบ้ากะละมัง <laughs> เอาไปโดนกระทืบทำไมเรา มีอะไรที่บวกเวทไหมไม่มีเลย เอาแทงก็ได้อะ อันนี้ก็แล้วกัน ของแทงนะครับเราต้องปั้นแทงด้วย แล้วก็มีของชิ้นนี้ อ่ะ ปั้นให้โซอี้ ใช่นี้ก็แล้วกันนะครับ ปืนฉีดน้ำ Hextech นะครับก็คือ มันจะฮิวเพื่อนด้วยแล้วก็ฮิวตัวเองด้วยนะครับ เดี๋ยวนะขออ่านรายละเอียดแป๊บ ดูดเลือดต่อความเสียหายที่ทำได้20ซึ่งจะฮิวเพื่อนร่วมทีมที่มีเลือดต่ำสุดด้วยก็คือฮิวเรา 20% แล้วก็ฮิวเพื่อนที่เลือดต่ำสุด 20% ประมาณนั้น เราจะได้แบบเอามายื้อให้แท้งด้วยนะครับแท้งจะได้เติมเลือดได้ เอาอันนี้ก็แล้วกันนะ ใส่ให้ลิเลียน่า ลิเลียน่าอะไรวะลิเลียดิลิเลียน่ามาจากไหน <laughs> จำชื่อผิด เฮ้ตอนนี้เราขึ้นมาเป็นที่3นะครับผมจะเก็บเงินเอาไว้ก่อนนะดอง แล้วผมจะอัพเป็นเวล9เลย ได้ไหมได้ไหม อาจจะนัวไปสักนิดนะครับผมพยายามจะมองอยู่ แนวหลังเราไม่โดนล้วงก็โอเคครับแนวหน้าพอจะยืนได้ อ่ะ สบายแล้วก็อุ๊ยมันล้วงมันล้วงแต่ล้วงไม่ได้นะครับ <laughs> ยิ่งยื้อแจนหน้าของฉันยิ่งตีแรงนะนี่ไง150นะครับ180พลังเวทขึ้นมาเป็น300กว่า ได้แล้วมั้ง อ่ะ ปั๊มเวลเลย โอเค ผมอยากจะได้ลิงอ่ะ มีลิงไหม
I'm Zoe. What's your name?
โอ้ลิงไม่มีเอานี่มาก่อนนะครับ สบายเลย แนวหน้าแข็งแกร่งแนวหลังแข็งแกร่งนะครับ เรียบร้อยตายหนึ่ง <laughs> เฮ้ยอาจจะที่หนึ่งก็ได้นะไม่แน่นะ ดูซิว่าเราจะได้อะไรโยเน่จะเพิ่มชิ้นส่วนไอเทมสายโจมตี1ชิ้น ให้กับวงล้อ อุ้ยโซอี้ โซอี้ปะ โซอี้ขอโซอี้ เราไม่ต้องแคร์สัญลักษณ์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนรอจนกว่าจะได้ Heavenly แล้วเราก็ยัดลงสักตัวหนึ่ง <laughs> เจอกับที่โลนะครับอุ้ยแต่ว่า บาสมัน สามดาวแล้วนะน่ากลัวครับตัวนี้ แถมมันมีของเจาะเกราะด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแนวหน้าตายเร็วมาก แนวหน้าแนวหน้า โอ้โหโดนดูดเลือดดูดโอ้โหเลือดลดแต่ได้ สบาย ใคร damage สูงสุดแจนน่านะครับ 5,077 โอเคผมจะเริ่มสุ่มแล้วนะครับ สุ่มไปสุ่มไป อุ้ย เอาตัวนี้แทนดีกว่า มัน2ดาวแล้วไงมันโหดดีตัว5บาท2ดาวนี่ก็ สุดยอดแล้วนะครับ นี่เราเจอที่1เหรอ ที่1นะครับ ถ้าไหวกับที่1ก็สบาย แต่จะไหวหรือเปล่า โอ้ยหนักมากกับแนวหน้าเราโดน เลือดไหลเป็นน้ำเลย โอ้โห แย่แล้วไม่ไหว ไม่ไหวเลยนะครับ เลือดมันเยอะจังเลยอะเอามูมูโอ้ตัวโคตรใหญ่ <laughs> โอ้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 ลูกกระทืบ สุ่มไม่หมดเลยไหม เราไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับไป สุ่ม ตัวบาทหนึ่งผมจะไม่เอานะ โอเคโอเค ให้ได้มี3ดาวสักตัวเนี่ย น่าจะยืนอยู่ เพราะว่าทีมผมตอนนี้ไม่มี3ดาวเลยมีแต่2ดาว
Can our spirits be
ที่นั่งเต็มอีก เค
Ancestors will
เลือกของนะครับ โหของก็ไม่ค่อยดีอ่ะ เอานี้เลยกัน ใส่ให้ตัวนี้เพราะว่าเขาเป็นสาย fighter เขาต้องการดูดเลือดโอเค แล้วก็อันนี้เวทจะได้แรงๆไปเลย ดาบมาใส่ตัวนี้ด้วย แล้วก็สุ่มเลยครับ ทำการสุ่ม โอ้โหไอ้นี่ไม่เอาเอานี่ นี่ไงลิงมาแล้ว ถ้าลิงมาแล้วขายนี้อ่ะ ตัว2บาทเราจะไม่เอา เราจะขายทิ้งไป ไหวไหมเนี่ย น่าจะไหวนะ เออ สวย เยี่ยม เรียบร้อย เอาแล้วเหลือ3อันดับสุดท้ายนะครับยังไงแรงเราก็ไม่ลดแล้วล่ะ แต่อยากได้ที่1อ่ะแต่ที่1แข็งมากเลย ต้องจำเป็นต้องลงแทนตัวนี้อ่ะ เราจะได้เฮเวนลี่นะครับ โอเคไม่เป็นไรลงแทนไปก่อน เอ้ย โหไอตัวที่อยากได้ก็ไม่โผล่มาเลยนะ โอ้โห
Stand back, big strong.
โผล่อะไรมาก็ไม่รู้ <laughs> หมดตังค์แล้วเจอกับที่1โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วไหวไหมเนี่ย ไม่มี3ดาวเลย แต่เรามีเฮเวนลี่ครบ7ตัวนะครับอาจจะไหวก็ได้ไม่แน่ใจเหมือนกันโอ้โหโดนตีหัวโอ้โห โอ้ยแนวหลังเหลือโซอี้ตัวเดียว โอ้ แนวหลังโดนหนักอ้อแนวหลังตายหมดแล้ว <laughs> โอ้โหแล้วแทงมัน จะเอาลงโอ้โหเลือดอะไรวะเนี่ยเลือด12,000อู้เอาแทงไม่ลงนะครับโหดเกิน
Limbs.
ขอได้ไหม3ดาวสักตัว
What's your name?
ว่ากดผิด
As you wish.
โอ้ยมีแต่รอ3ดาวแต่ไม่มีออกมาให้ได้3ดาวเลย โอ้แล้วเจอกับที่1อีก เครียดเลย <laughs> เครียด ทำไมเลือดมันถึงเยอะขนาดนั้นครับไอชิ้นนี้คืออะไรอะ หลังจากผ่านไป22วิผู้สวมใส่จะได้รับพลังชีวิตสูงสุด 100% และสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น120โอ้โห มันสายยื้อ ยิ่งมันยื้อนานมันยิ่งโหดเรียบร้อยโดนกระทืบ โอ้ ได้ที่เท่าไหร่ โอ้ได้ที่3นะครับ